โรคเหล่านี้กินแมกนีเซียมได้ไหมคะ
ค่ะ
ไทรอยด์กินแมกนีเซียมได้ไหมคะ
ไทรอยด์กินได้ค่ะ แต่ว่าห้ามกินคู่กับยาไทรอยด์ห้ามกินในมื้อเดียวกัน ต้องห่างกัน สี่ ชั่วโมง ถึง หก ชั่วโมง
เบาหวานนะคะ
เบาหวานทานได้ค่ะ แต่ต้องดูว่าเป็นโรคไตด้วยหรือเปล่า เป็นโรคไตเรื้อรังระยะที่ สาม เอ สาม บี เป็นต้นไปก็แนะนำปรึกษาแพทย์ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ระยะหนึ่ง ไตระยะหนึ่ง ไตระยะสอง ก็กินได้ตามปกติ แต่หมออยากให้แยกเป็นเช้าเม็ด เย็นเม็ด
ความดันนะคะ
ความดันสูงใช่ไหม ความดันสูงกินได้ค่ะ แต่ห้ามกินแมกนีเซียมคู่กับยาลดความดัน เพราะแมกนีเซียมเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยในการทำให้แบบหลอดเลือดขยายบำรุงหัวใจอะไรเงี้ย มันทำให้ความดันตกอยู่แล้ว ถ้าไปกินคู่กันเดี๋ยวมันเยอะเกิน ต้องกินแมกนีเซียมห่างจากยาลดความดันอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ เช่น กินยาความดันตอนเช้าใช่ไหม แมกนีเซียมก็กินก่อนนอน
เลือดจางอะคะ
เลือดจางทานได้ ทานดีมากๆนะคะ แต่ถ้าเป็นโลหิตจางแบบทาลัสซีเมีย อาจจะต้องเริ่มแค่ครึ่งโดส เพราะทาลัสซีเมียเนี่ยมักจะมีภาวะอื่นแทรก เช่น ตับ ม้าม ไต อะไรเงี้ย ไม่แข็งแรง มีภาวะผิดปกติอื่นๆซ่อนอยู่อย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องให้แพทย์ดู
ให้นมบุตรค่ะ
ให้นมบุตรทานได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าปกติผู้หญิงให้นมบุตรเนี่ยจะต้องการแมกนีเซียมเนี่ยมากกว่าผู้หญิงปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เพราะนั้นควรทานเสริม
แมกนีเซียม เซเว่น in วัน เป็นแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริงหลากหลายฟอร์ม วัตถุดิบเกรดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มีวิตามิน ดี สาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม และวิตามิน บี หก ช่วยบำรุงปลายประสาท สูตรโดยทีมแพทย์ มาตรฐานโรงงานผลิตระดับ จี เอ็ม พี สหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส เอฟ ดี เอ
วีต้าไบโอเทค ผลิตโดยทีมแพทย์มาตรฐานระดับโลก